สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะแอดมินก็คิดถึงท่านผู้ชมแฟนคลับ FC เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามีเรื่องที่จะมาคุยมาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาพูดมาคุยกันนะคะ หลังจากที่หวยออกแล้วนะคะแอดก็ยังไม่ได้เข้ามาคุยยังไม่มีคลิปเลยนะคะ วันนี้นะคะแอดก็รีบเอาคลิปสูตร 1มาลงให้เลยนะคะ สูตร 1นี้ได้มาแล้วนะคะแอดก็ตามให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตามสัญญาเลยนะคะ สำหรับงวดที่แล้วนะคะ ใครที่โชคดีแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปนี้นะคะ 5445 เข้าตรงๆเลยนะคะแอดขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะแอดมีตัวเลขมาฝากนะคะ มีไม่เยอะมีไม่กี่ชุดเองนะคะ ใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลข ที่แอดจะให้นะคะ ดูให้จบนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะแอดเชื่อว่าตัวเลข ของสูตร 1นี้นะคะ บางคนอาจจะ ยังไม่เคยเข้ามาชมนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องสะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่องน้อยๆของแอดนะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ฝนตกแดดร้อนนะคะที่สำคัญนะคะโควิดยังไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแอดเชื่อว่าท่านผู้ชมแฟนคลับและ FC ทุกคนนะ ดูแลสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญแอดก็ยังเป็นห่วงและก็คิดถึงท่านผู้ชมทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคนคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ออกจากบ้านใส่แมสกันนะคะ ใครที่ฉีด วัคซีนแล้วนะคะแอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ส่วนแอดนะคะ ยังไม่ถึงเลยนะคะ ยังรออยู่นะคะ ยังไม่ถึงคิวนะคะนะแอดก็สะสมบุญไปเรื่อยๆนะคะแอดก็สวดมนต์แล้วก็วันนี้เป็น วัน อีกวันหนึ่งที่แอดสวดมนต์นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การสะสมบุญนะคะ เป็นเสบียงบุญติดตัวเราไปนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีแอดเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนก็สวดมนต์อยู่แล้วเนาะแอดก็ขออนุโมทนาสาธุทิพย์ด้วยนะคะ ใครที่เดินทางแอดก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ตัวเลขที่แอดให้ ใครจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไปหาซื้อเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่แอดจะให้นี้นะคะ มีไม่เยอะ เดี๋ยวจะอั้นก่อนนะคะ รีบไปหาซื้อเลยนะคะ เพราะว่าบางคน อยากจะไปซื้อแต่ไม่มีตัวเลขนะคะแอดจะไปหาซื้อเอาไว้เหมือนกันนะคะ แอดชอบนะคะ0440แล้วก็7115นะคะงวดนี้แอดก็จะจัดหนักๆเลยนะคะ <laughs> ท่านผู้ชมก็เอา ที่แบบเรา กำลังของเรานะคะบางคนอาจจะมีเงินเยอะนะคะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เยอะๆนะคะแอดก็จะไปหาซื้อเอาไว้เหมือนกันนะคะแอดก็อยากมีโชคเหมือนกันนะคะ ใครที่เข้ามาชมแล้วนะคะแอดขออวยพรให้ โชคดีร่ำรวยเฮงๆปังๆมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้และก็ขอให้โชคดีมีชัยในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะขอให้รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะและแอดก็เชื่อว่าท่านผู้ชมทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะมีโชคแน่นอนแอดเชื่ออย่างนั้นนะคะแอดมี ความรู้สึกมีสัมผัสว่า ท่านผู้ชมจะมีโชคเหมือนงวดที่แล้วนะคะก็เข้ามาทุกงวดนะคะใครที่เข้ามาติดตามช่องสะแบงบ้านนา Channel ก็จะรู้นะคะว่าตัวเลขของเราก็เข้าทุกงวดเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องปกตินะคะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะดู สะแบงบ้านนา Channel ทางช่อง YouTube แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าตัวเลขที่แอดให้มีตัวไหนบ้างนะคะ194 184 205 815 492 673นะคะส่วน2ตัวก็จะมี 04 05 07 92 75 71 46 65 67 78นะคะอย่าลืมกลับด้วยนะคะไปกลับด้วยค่ะเลข6กับเลข9ก็เป็นตัวเดียวกันถ้าซื้อ46ก็อย่าลืม49ด้วยนะคะ3ตัวก็อย่าลืมตัด2ตัวหน้า2ตัวท้ายด้วยนะคะเห็นไหมคะว่าเน้นๆให้ตัวเลขมีไม่เยอะนะคะใครชอบก็จัดใครขัดก็ผ่านนะคะทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเพราะฉะนั้นนะคะตัวเลขทุกตัวก็มีความเสี่ยงใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ท้ายนี้แอดก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้ร่ำรวยเฮงๆปังๆกันทุกคนเลยนะคะแอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะตัวเลขแอดก็ให้ไปแล้วนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ